สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Nanny Benoy อีกครั้งนะคะ และสำหรับในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นคลิป UNBOX นะคะ หรือก็คือการแกะกล่องรีวิวบอนสีนั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ ทำการแกะกันเลยค่ะ วันนี้รูปแบบการจัดส่งก็เป็นแพ็ค ใส่กล่องกระดาษนะคะ แล้วก็ หุ้มมา ครอบมาด้วยแก้วค่ะ และต้นที่จะรีวิวในวันนี้ก็คือ ขุมทองนั่นเองค่ะ เป็นขุมทอง ไซส์เบบีนะคะ หรือไซส์จิ๋วจิ๋วนั่นเองค่ะ ก็ทำการขึ้นรูป ตัวอย่างไว้ให้ดูแล้วนะคะ สำหรับในเซตของ ขุมทองในเซตของทั้งหมดเนี้ยค่ะ ก็คือจะเป็นเมื่อกัดสีแล้วเนี่ยจะเป็นสีชมพูนะคะ ซึ่งสวยมากๆเลยนะคะ ทุกแบบเลยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีเก็บสะสมให้ครบทั้งหมดนะคะ ก็มาทำการแกะกัน ต่อเลยนะคะ ทางร้านก็แพ็คมาให้เป็นอย่างดีเช่นเคยค่ะ ถ้ายังจำได้ก็จะเป็นร้านเดียวกันกับคลิปครั้งก่อนนะคะ ที่สั่งองค์หญิงทอฝันไปค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ มีทั้งหมด 3 ใบนะคะ มีใบที่กัดสีแล้วนะคะ จะมี 1 ใบที่ ใบเหลืองค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะ สำหรับมือใหม่ ที่สั่งต้นไม้มาแล้วต้นไม้มีอาการ ใบเหลืองหรือว่าทิ้งใบนะคะ ก็ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ เดี๋ยวอย่างอันนี้นั้นก็จะตัด ใบที่เหลือง ทิ้งไปนะคะ ไม่ต้องเสียดายค่ะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเขาก็จะมีแทงใบใหม่ออกมานะคะ นี่ค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะ เป็นไซส์ จิ๋วๆนะคะ ตอนที่เห็น ตัวอย่างขุมทองต้นโตเนี่ย ก็คือรู้สึกเห็นแล้วแบบชอบมากจริงๆ ชอบจนต้องแบบไปเสาะหามาค่ะ ซึ่งราคาก็ ถ้าเป็นต้นที่เป็นต้นโตแล้วเนี่ย เขาก็จะมีราคาที่ สูงนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ แนนด้วยความอยากรู้แล้วก็ จะทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็ขอดู ด้านขอดูนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ ทางร้านแจ้งว่าเป็นชิ้นผ่าค่ะ หมายถึงว่าเป็นต้นที่เกิดมาจากชิ้นผ่านะคะ ซึ่ง อันดูอย่างนี้ก็คือก็จะมองแทบไม่ค่อยออกเลยนะคะ คือต้องออกตัวก่อนว่านั้นก็เป็นมือใหม่สำหรับการเลี้ยง บอนสีนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รากก็มีประมาณนี้ โอเคค่ะ เปลี่ยนกระถางเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ใช้ดิน ที่มี ส่วนผสมของเพอร์ไลท์หินภูเขาไฟนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมูลไส้เดือน พีทมอสนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เน้นให้ดินเขาโปร่งนะคะ รากจะได้แบบ เดินสะดวกค่ะ แล้วก็ ใส่กล่อง DIY อีกเช่นเคยค่ะ แบบนี้ค่ะ มีกำลัง จะทำตู้อบบอนอยู่นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ทำนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของแนนด้วยนะคะ หรือถ้าอยากจะติดตามทางช่องทางของ Facebook นะคะ ก็ตามชื่อที่ปรากฏนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ